สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ค่ะต่ายจะพามาดูต้นโป๊ยเซียนนะคะ ที่ปลูกอยู่ในกระถางค่ะ ต้นโตต้นใหญ่มากๆเลย แต่ว่ามีปัญหาเรื่องการไม่ออกดอกต่ายก็ไปเจอสูตรนี้นะคะ ซึ่งใช้เป็นผงชูรสค่ะ หรือโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ เขาแนะนำว่าให้นำมาโรยรอบๆโคนกระถางเลยนะคะเออรอบๆโคนต้นเลยนะคะ โรยในกระถางได้เลยค่ะ ก็ต้นโป๊ยเซียนต้นนี้เนี่ยนะคะ เป็นต้นที่โตมากใบเนี่ยก็ออกเยอะมากเลยในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะ คือใบงามนะ แต่ปรากฏว่าไม่มีดอกเลยอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ วันนี้ก็จะมาใส่ผงชูรสค่ะ หรือว่าโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะเนี่ยค่ะเทใส่กำมือแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยเร่งการออกดอกนะคะ ให้ดอกดกดอกสวยนะคะอ่าแล้วก็ช่วยให้ดอกออกเยอะได้นะคะ ซึ่งแต่มีอีกสองกระถางนะคะ ที่เป็นต้นโป๊ยเซียน แต่ก็ใช้วิธีนี้เลยค่ะ แล้วก็ปรากฏว่าเขาก็ออกดอกดีนะ วันนี้ก็จะมาลองกับที่ต้นโป๊ยเซียนต้นนี้ค่ะอ่านี่นะคะ ไม้มงคลอย่างอื่นก็ใส่ได้เช่นเดียวกันนะคะ โรยไปที่กระถางได้เลยรอบๆโคนต้นค่ะ เนี่ยค่ะ ส่วนกระถางนี้นะคะ พามาอัปเดตนิดนึงค่ะ อันนี้ก็คือต่ายลองเอาเมล็ดทุเรียนนะคะ จากการกินนะ เอามาวางวางไว้อะค่ะ แบบวางแบบทิ้งทิ้งขว้างๆเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ เป็นเมล็ดทุเรียนนะคะ ปรากฏว่าเขางอกออกมาค่ะ ต่ายเองก็เซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคะ เพราะว่าไม่เคยพอเคยวางมาแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้แต่เขาไม่งอกให้ค่ะ แต่ว่ารุ่นนี้เขางอกออกมาให้นะคะ ส่วนต้นข้างๆนี้ก็เป็นต้นเงาะค่ะ เมล็ดเงาะเมล็ดทุเรียนนะคะ ก็วางวางไปด้วยกันเลยในกระถางใบเล็กนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ เม็ดทุเรียนนะคะ อีกด้านหนึ่งก็มีค่ะทุกคนนี่ค่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็เป็นต้นทุเรียนเหมือนกันค่ะ นี่ก็เป็นเมล็ดทุเรียนนะที่วางไว้ในกระถางค่ะ นี่แล้วต้นเขาก็งอกออกมาแบบนี้ค่ะ ต่ายเองก็ยังไม่กล้าจะย้ายเลยนะคะ เพราะว่าต้นกลัวแบบว่าเขาจะกระทบกระเทือนกับรากนะคะ ก็จะรอจังหวะนะคะ เตรียมดินเตรียมอะไรให้ดี แล้วก็จะลองนำไปปลูกดูค่ะ ค่ะส่วนกระถางทางนี้นะคะต่ายก็จะใส่เหมือนกันค่ะ ทางนี้ไม่มีปัญหานะคะ เรื่องการออกดอกทั้งๆที่ต้นเล็กกว่านะคะ เนี่ยก็ พยายามบำรุงนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ระยะเวลาในการใส่ค่ะก็ประมาณ สิบ วันนะคะ ใส่ครั้งหนึ่งค่ะ ทุกคนในช่วงที่ฝนตกแบบนี้นะ ไม่จำเป็นต้องรดน้ำก็ได้นะคะ เพราะว่าต่ายมองดูจากเมฆแล้วเนี่ย น่าจะอีกไม่นานนะคะ ก็จะตกลงมาค่ะ ช่วงฝนตกบ่อยแบบนี้นะคะ ลองใส่กันดูค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ